เอาสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูเจ้าม้าขาว ลากคุณปู่ครับ <laughs> คุณปู่ขยับ ขยับปุ๊บติดปั๊บ ออกไม่ได้ครับลื่นครับ ตอนแรกว่าจะไปเอารถไถครับ ไปเอารถไถก็ไม่มีใครอยู่บ้าน กะว่าจะไปยืมสลิงด้วยพอดีในคุณปู่มีสลิงพอดีเลยนี่ เพิ่งเห็น เอาเอ็กขับเทเลอร์เด้อ เดี๋ยวมาดูใครขับ ใครขับเจ้าม้าขาว เอาโอ้ จานออดตัวนี้ นายเจ้าของรถไปไหนอ่ะ
พาพาทัวร์ไปดูเจดีย์ดู พาทัวร์ไปดูเจดีย์
เดี๋ยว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  มาดูครับมาดูครับ ไหวไหมไหวไหมเบาๆเด้อให้มันตึงก่อน เบาเบา เอาไปไป ไป ไป โอ้ สบายมาก ดูครับ ลื่นลื่น <laughs> ฮะ อะไรนะพี่ หนักไม่แตงหรือเปล่าฮะ ฮะ มันจมฝั่งนี้ด้วยเมื่อกี้นะ จอดไว้ตรงนี้แหละ รถนะเอ๊ะ อืมมันจะไปข้างนอกอยู่ แอบไว้ข้างๆนี่แหละ เอ๊ะเมื่อกี้มันพุ่งมาเกียร์อะไร
ที่สองอะไร
เกียร์สองโอ้ยมันลื่นมาแต่บนหนุนแล้ว
ออกตัวมามันลื่นเลย
อืม มันออกตัวมามันก็ลื่นเลยเพราะว่าฝน
ด้านหน้า
ฝนตกจนชุ่มเลย
รถหนักเข้าไม่ได้เลยหนึ่ง
ฮะ
อมน้ำนี้มันซึมเข้าไป
อืม ลื่นหมดเลยครับ ไป เดินทางครับกว่าจะไปถึงอีก โอ้น่าจะประมาณเที่ยงนั่นแหละ เที่ยงจะไปถึงไหมนี่ เอ๊ะน้องนนท์ไปไหนเนาะ เดี๋ยวจะฝาก ฝากเงินไปกับน้องนนท์ไปร่วมทำบุญด้วย เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปครับ เดี๋ยวจะไปเอารถ เจ้ามาร์คทูปีศาจก่อน เยียบจัน โอ้ย นนท์ อาฝากเงินไปทำบุญด้วย เออ อาไม่ได้ไป อาจจะไปเอารถแมคโคร ถือก่อนดิ พันหนึ่งเด้อ
ครับ เสียดินทำบุญหนึ่งพันครับ
หนึ่งพันบาท ไม่ได้ไปครับวันนี้จะเอาแมคโครครับ ฝากไปกับน้องนนท์นี่แหละ โอ้ รถ ว่าเอหนาวเอหนาว เข้าไปขยับเมื่อกี้
เป็นไร
แทบจะเป็นลม <laughs> ก็มันร้อนแล้วเนาะ
มันเป็นหยัง ก็บอกว่าแอร์มันฮ้าน
ทางร้อนทางเหม็นแหม
เหม็นอีหลีน่ะ
เออเพชร
เหม็นหยัง
ไปเห็นหยังในรถเหรอ
โอ้ยบอกไปทั่วหลาย
เอ
เหม็นอีหยัง
อ จักแล้ว
รู้สาฉีดน้ำหอมมาเหรอเด้นั่น
เอ อ
กินแหม
ทั้งร้อนทั้งเหม็น
โอ้คือเนาะ เอา ขนาดกุญแจยังแบบ ระบบอัตโนมัติเลยพังตั้งแต่ ที่หมุนกุญแจน่ะ
ทำไมว่าผังมันก็ขับได้ดิล่ะ
ขับได้เห็นที่เปิดกุญแจยัง
เห็น
นั่นแหละ ช่างเขาจะเอานั่นไปซ่อมอยู่มันเลยยังไม่ได้ใส่
นี่ขับมานี่เอไม่ยินมาแต่บ้านเลยบ่
ไม่เพิ่งเป็น
เพิ่งเป็นบ่
ใช่ค่ะ
ต้องเปิดกระจกแล้วทีนี้
ต้องใช่
ใช่ไหม
มันเป็นเป็นหายหายแล้วก็เย็นแล้วก็เป็นน้ำแข็งน่ะ
อ๋อ ตู้ตัน
เดี๋ยววันนี้แหละวิ่งให้พี่เดาพาไปดูสี่ประตูแล้ว
โอ้เอาคันใหม่เลยนะ
ใช่
ปาด
คันนี้เอาไว้ขี่ไปตลาด
เอาไว้ขี่ไปตลาดนี่
รถซื้อแกง
สงสารเขาพาเขาทำงานเยอะแล้ว กำลังนี่พี่เอี่ยวมางานนี่แหละจะคุยกันแล้วก็จะไปดูรถเลย
จัดไป จะไปดูเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไป
ขาวที่จอดอยู่ที่เนี่ย
เอาไปให้ น้องเน็ตขับ ใช่ไหมพ่อ
เต้ยแฟนเต้ย
เอาให้แฟนเตอร์ใช้เพราะว่าจอดไว้นี่ก็ไม่ได้ใช้ไง ก็เลยเอาไปให้เขาใช้
ครับที่นี่ก็นานๆใช้ที
ไปยังเรา
ไปไป
ไปเดี๋ยว
อืมครับ
ครับครับ
ดีสุดนาง
โลตา
เอาสรวันโจตอนตรา
โอ้พฤศจิกานะไหนแค่นะ
ได้ได้แค่ป่ะ สิ้นเดือนไม่เกี่ยวเนาะ
เริ่มก็โรย
อ๋อ
ก็เบะตาน้ำฟรอ
ไม่เคยสกอร์สกอร์เคยเหรอ
เริ่มก็โรยเตอเออ
อ๋อ
น้ำมันจะแห้งเหรอ
ก็เอ้ย
พ่อก็ว่า
เพลงเนาะ
ข้าวมันเริ่ม เป็นรีบ
เริ่มรีบเริ่มรีบ เริ่มเม็ดดำแล้ว
ได้เกี่ยวสิ้นเดือนทุกคนป่ะพ่อ
เพลงเนาะ เออน่าจะประมาณนั้นแหละ เอาไปหมุนนึกวันตรวจหมุนนี่เนาะโอเคแบกร้อยร้อยให้
อืม อืม
อ๋อตื้อหนูเทนะข้าเนาะเออ
เนาะ น้ำเยอะมากเลย
เออเรื่องตะบนดำไงไปข้าให้ เริ่มพอมา
โอ้ทันอยู่งั้น น้องพรเช็คทันอยู่ ได้เกี่ยวอยู่ปีนี้
จาน เพลงใจมือเธอนั่งมันตรงนี้
เนาะ เดี๋ยวน้องพรเช็คเสร็จจะเอามาลงอยู่บ้านจะรวยเลยครับ
อ่ามาเที่ยวให้
โอ้หมานี่ อึ๊บ อะไรพี่
เอาซื้อมาใหม่แล้ว สีเดียวกันหรือเปล่า
หลัง เฮ้ยทำไปทำมาพี่ซื้อสีแพงว่ะ
เอ๊ะตอนพี่ซื้อวันนั้นเท่าไหร่วะ
ไม่ดูแล้วพี่ลงซื้อคนเดียวอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
นี่แปดสิบกว่าบาท
แปดสิบห้า
แต่แล้วราคานี่แหละมันราคานี่แหละ
ใช่ไหม
สีโครเมียมเหรอ
ถ้าบางร้านที่มันค้างสต็อกเยอะมันขายหกสิบบาทเท่านั้น
เหรอ อ๋อ
แต่สีนี้มันแค่นี้แหละราคานี้แหละแปดสิบที่ไปเจอร้อยยี่
สีโครเมียมเดี๋ยว มีด้วยป่ะ
ตามร้านตาม
อ๋อไอ้ป๋องน้อยๆนะ
อ่าตัวนั้นอ่ะแพง
อ๋ออันนั้นรอยยี่ไอ้
มีสีทองกับสี
ครับนั่นแพง
ที่ทนทนความร้อนอ่ะใช่ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละ
เออ
ตัวนั้นดีเหมือนกัน
นี่ผมให้ดูพี่เก่งไปซื้อมาให้ผมเนี่ย เนี่ย แปดสิบห้าบาทไหม แพงไหมครับ
ราคานี้เลย
ไม่รู้ ต่างจังหวัดเนาะ
พ่นไปมันไม่ได้เหมือนเหมือนฝากระป๋องด้วยนี่
ใช่
สีออกดำ
มันเป็นเหมือนตะกั่ว
อืม
แล้วมันไม่เงา
มันจะออกตะกั่วไม่เงาหรอก
อ๋อมันเป็นตะกั่วแล้วมันคล้ายสีบอลไหม
ก็คล้ายๆกัน
ถ้าเราพ่นทับหน้าหนามเป็นสีบรอนซ์มันออกบรอนซ์ไง
ถ้ามีสีบอลอีกอย่างหนึ่งเป็นของเลแลนด์มันจะทนความร้อนเลย
อืม
เรียกไอ้สีที่พ่นรั้ว แบบเหมือนพ่นรั้ว
ครับ
ถือว่ายี่ห้อดีอยู่สีนี้ถือว่าเกรดคุณภาพดี แต่สีมัน มันไม่ออกเป็นฝาขนาดนี้
เก่งบอกเดี๋ยวกลับวันนี้เลยครับเดี๋ยวไปเก็บ ของเก็บเสื้อผ้ามาสักหนึ่งเดือนครับ
เสื้อผ้าอีกแล้ว
มาอยู่บ้านกรวด มาจีบสาวสักหน่อย
มันเกี่ยวข้าวอ่ะพี่
มาจีบสาว
อืม
<laughs>
ไม่เห็นพี่ เซลนี่มากลับกลับยังไงครับขับคนเดียวหรือกับสองคน
รอ รอ
เซล
อ๋อคุณนิ่มนะ
นั่นแหละ
บอก จะกลับสองคนแล้วบอก
กับกับสองคน
กลับคนเดียวแล้วกลับไปสองคนเปลืองเนาะ
กลับสองคนเลยพี่ พาไปอยู่ด้วยเลย
ไม่ใช่ชื่อสื่อตบใหญ่ๆเลยนะ ชื่อสื่อตบ
อันนั้น
โอ้ก็ทำฟาร์มเลี้ยงวัวไว้ คือเดี๋ยววะ
โอ้คุณ อันนั้น
วัวขุน
ท็อปสายขยี้
ใส่ขยี้ใส่บี้
ทั้งบีทั้งขยี้เลย
นี่ทางลาดยาง
อ๋อตัวนี้ก็ทำทางใหม่นี่
เออ
ไอ้ยะ
เอาเอ็งยังไม่เคยมาวะ
ไม่เคยมาทางใหม่เลยมาเจอแต่ทีนคลุกกันแหละ
นี่นะ
นี่ไหนเส้นนี้ยังกลัวฝุ่นตลบกลางคืนวิ่งโอ้โหฝุ่นกระจุยเลยตรงนี้
อืม
เพิ่งรู้ว่าทำลาดยางนะ ผมไม่เคยมา ตั้งปีหนึ่งแล้วเราตั้งแต่เกี่ยวข้าวปีที่แล้วเนาะ
อืม
จนถึงฤดูเกี่ยวข้าวอีกอะ ก่อนมาได้อย่างเร็วก็สี่สิบเร็วสุดแล้วตรงนี้
อืม มันดูว่าเราจะทันจานออดตรงไหนเอ้า จานออดนี่เหยียบมิดไม้เลยดิ
อู้เหยียบเร็ววิ่งเร็ว
ไอ้เต้ยจริง
เฮ้ย
<laughs> เต้ยดินด่วน
เออ
โอ้เก่งขับใหญ่เลย จี้มันดูหน่อยดิ
ไปไหนกัน
เอามาดูครับ เนี่ยดูรถดีแมทกับรถธรรมดาดิ
ฟันดำใช่ไหมตรงนั้น
โอ้ลากเกียร์อะไรพี่
ยังไง
ซี สีเตยดินด่วนครับ น่าจะเพิ่งตื่นหรือเปล่า เอ้าไหนว่ามันกลับบ้านแต่เมื่อคืนแล้ว
ไม่รู้
แสดงว่ามันนอนนอนรีสอร์ทควรชัย
เอ๊ะ
ใช่ไหม
บ้านอยู่ไหน
ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็มันว่ามันกลับบ้านแต่เมื่อคืนแล้วมันขอตัวกลับบ้านเมื่อคืน
เห็นนั่นนี่ไปเรื่อย
โอ้ยางก็แบนเลยเต้ย
เฮ้ยยางแบนดิเต้ย
อยากรู้ว่า
ยางรั่วแล้วนั่นน่ะ
โอ้ดูกดดิ ที่ฉีกอ่ะ
ยางรั่วเลยเต้ยเอ้ย เออดูมันวิ่งไหม โอ้
สู้เขาไม่ไหวเดี๋ยว
ขี่
รถเขาแรง
มันไม่เมื่อว่าเมื่อวานมันขี่ทำไมมันดึงดึงวะ
โอ้ไป
ไม่ได้กินข้าวดอก
โอ้ มันเหยียบเท่าไหร่นั่นนะ
ร้อยเจ็ดครับ
โอ้ร้อยห้าร้อยหกแล้วเนี่ยเรา ไม่เหลือ
อ่า
ไม่ติดตูดเลย
เฮ้ยนี่รถจานออส
เจอจานออนเลยครับ อันนี้ไปปันเตาเลย <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย อยากแกล้งแกล้งเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวโทรหามาก่อน อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย